เราอยู่กันที่ร้าน จูนปังนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ ขอบอกเลยว่าไปเห็นขนมปังแล้วเด็ดมากเลยนะคะ เพราะว่าขนมปังเขาทำเองด้วยนะคะ ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับช่อง Catch Up with Cat นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน จูนปังนะคะ ซึ่งเป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่เลยนะคะ ซึ่งร้านนี้นะคะก็จะเป็นมีขนมปังแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะคะ ขอบอกเลยว่าไปเห็นขนมปังแล้วเด็ดมากเลยนะคะ เพราะว่าขนมปังเขาทำเองด้วยนะคะ ตอนนี้คือเราสั่งขนมปังเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปังที่เราสั่งก็จะมี 4 เมนูนะคะก็เริ่มกันที่เมนูแรกนะคะ ก็จะเป็น Signature Toast with Hokkaido Milk นะคะ ชื่อว่า Signature เป็น Signature นะคะ ต้องสั่งนะคะทุกคน อันนี้เป็นไอติม Hokkaido Milk ด้วย อร่อย เราคิดว่าเขาน่าจะใส่คาราเมลเข้าไป แล้วก็มีเนย คือเนยแบบได้กลิ่นเนยเลยอ่ะ หอมมาก เรามาลองชิมไอติม นมฮอกไกโดกันนะคะ นี่ หอมนมอ่ะ แต่ว่านมมันจะไม่ได้กลิ่นแรงนะคะทุกคน แต่ว่ามันมีความหอมมาก อร่อยมาก คือจะบอกว่าขนมปังก็จะมีความแบบมันมีความหวาน แล้วก็ได้กลิ่นของเนยอ่ะ คือมันแล้วกินคู่กับไอติมอ่ะ ดีค่ะทุกคน เมนูที่2นะคะ เป็น Strawberry Crumble แล้วก็อันนี้ Cat Add On เป็นช็อกโกแลตไอติมช็อกโกแลตนะคะ ขออภัยนะคะ พอดีว่ามันละลาย <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามากินตัวไอติมก่อนดีกว่า ช็อกโกแลตเข้มข้นเลย ไม่หวานมาก อันนี้เป็น Strawberry Crumble นะคะ นี่ ทุกคนดูนะคะ เห็นไหม มันมี crumble มาให้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ มีสตรอเบอรี่อยู่ด้านในนะคะ สตรอเบอรี่มีความซอสเขานะคะ มีความเปรี้ยวๆหวานๆ ถ้าจะอร่อยจริงๆนะคะ ต้องทานคู่กับไอติมช็อกโกแลตนะคะ เรามาทานกัน ตัวสตรอเบอรี่มีความเปรี้ยวหวาน หอมสตรอเบอรี่ กินคู่กับช็อกโกแลตไอติมช็อกโกแลตนะคะ สุดยอดเลย เมนูที่3นะคะ ขอคั่นด้วยน้ำนะคะ สตรอเบอรี่ crumble milk นะคะ นี่เห็นสตรอเบอรี่ข้างล่างนี้ไหมคะ เดี๋ยวเราลองคนดูนะคะ โอ้ สีสวยเลย หอมสตรอเบอรี่มาก มันคล้ายๆนมชมพูอะ แต่ว่าคือตัวข้างบนจะจืดๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ข้างล่างก็คือจะเปรี้ยวๆนิดนึง แต่ว่าบางทีก็อาจจะดูดยากนิดนึง เพราะว่าตัวสตรอเบอรี่มันข้นนะคะ ข้างล่าง เนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะมีสตรอเบอรี่มันก็อาจจะทำให้ดูดยากนิดนึง แล้วด้วยความที่อาจจะเป็นด้วยหลอดมันเล็กด้วยนะคะ พอดูดเข้าไปก็จะมี crumble ด้วย อร่อย ควรสั่ง แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็น signature ด้วย เมนูที่ 4 นะคะ ก็กลับมาที่ขนมปัง อันนี้เป็นขนมปังชาไทยนะคะ นี่แล้วก็โรยด้วย crumble จุกๆเลย เอามาลองชิมกันดูว่ารสชาติเป็นยังไง มันมีรสชานิดนึงแต่ว่า เราแคทคิดว่ามันเป็นเหมือนกับว่ามันไม่ได้เป็นตัวชาไทยทั่วไปอ่ะแคทไม่มั่นใจว่ารสชาติมันบรรยายยังไงเพราะบางทีขนมปังมันไม่ได้มีรสชา แต่ว่ามันมีเป็น crumble อยู่แล้ว คือรสชาอ่อนมากๆ หรือว่าเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าโอเคใช้ได้ร้านนี้ถือว่าใช้ได้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่ค่อยได้รสชาสักเท่าไหร่ อันนี้เดี๋ยวตากล้องเขาจะช่วยชิมให้นะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง
มีรสชานิดหน่อยอะค่ะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไร
แต่ว่ามันไม่ใช่ชาแบบชาไทยทั่วไปนะ
อืม
มันน่าจะเป็นชาของทางร้านหรือเปล่า
ใช่ๆมันหอมอะขนมปังก็หอมแบบ คาราเมลแล้วก็เนย แล้วก็ชาไทยนิดหน่อยนะคะ ไม่เยอะมาก อร่อยอะค่ะ
เมนูสุดท้ายของวันนี้คือบานอฟฟี่ นี่ขนมปังบานอฟฟี่ ดูให้ครีมจุกๆกล้วยจุกๆช็อกโกแลตจุกๆ ชิมกันเลย อันนี้ขออภัยในความเละนิดนึงนะคะ เพราะครีมเยอะจริงๆ เมนูนี้ อร่อยมาก มันลงตัวมันคือบานอฟฟี่จริงๆ กล้วยก็อร่อย ช็อกโกแลตก็ดี แต่ว่าตัวนี้แคทจะไม่ค่อยได้กลิ่นเนยนะ ก็คือจะเป็นกลิ่นแบบบานอฟฟี่กลิ่นช็อกโกแลตของเขาเลย อร่อยมาก ในตัวขนมปัง4ตัวที่แคทสั่งนะคะ แคทว่าแคทชอบตัวบานอฟฟี่ ยืนหนึ่ง แล้วก็ ตัว signature โอเคนะคะ แต่ว่าแคทรู้แต่ว่าตัวไอติมอ่ะอร่อย ตัว signature ก็โอเคใช้ได้ แล้วก็สตรอเบอรี่คืออร่อยมากนะคะ แต่คือยังไงก็แนะนำให้สั่งทั้ง 4 ตัวนะคะสำหรับร้านจุงปังนะคะ เปิดทุกวันเลย ตั้งแต่ 5 โมงถึง เที่ยงคืนเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครมาที่หลังก็คือคิวเยอะ ร้านไม่ได้ใหญ่มาก นะคะ ก็อาจจะต้องรอคิวกันนิดนึง แต่ว่ามาเถอะร้านอยู่ระหว่างจุฬา16 ถึง 18 นะคะ หาง่ายมากๆเลย ตัวป้ายจูนปังจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเห็นว่าคนเยอะๆนั่นคือร้านถูกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยค่ะขอตัวไปทานขนมปังก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ ลุ้นกันว่าเราจะพาไปไหน บ๊ายบาย